Kick.
สวัสดีครับ กราบสวัสดีพี่น้องชาว YouTube อันเป็นที่รักทุกคน และ เอฟ ซี ที่น่ารักยินดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอพจน์แมคโครแอนด์บัสซิ่ง วันนี้พาคันรุ่นแปดครับ ย้ายบ่อ ย้ายหน้างานใหม่ครับ กับหางปลา ไม่รู้ว่า ฮีโน่หรือว่าล็อกกี้นะครับ คันนี้ ผมมาถึงก็ <coughs> เมื่อเช้าก็เอารถขึ้นเลย เลยไม่ได้เห็นเทรลเลอร์ ข้างหน้านะครับ แต่ว่าหางนี่ชันมากครับ โอ้โห เอาขึ้นนี่เสียวเลยครับ ดูดูดูสิ ประมาณ เม็ดเม็ดเดียวครับ ยื่นออกมา ชันมากเลยนะครับ ประมาณเม็ดนะ ประมาณนี้ครับ นะครับ ขึ้นโอ้โห ขึ้นลำบากเลยครับ ขนาดสองร้อยนี่ ควันออกเลยครับ ขึ้นมอแต่ละทีนี่หนักน่าดูนะครับนี่ สิบล้อครับ ใจสู้นะ เดี๋ยวจะ ถึงหน้างานเดี๋ยวก็จะพาพี่น้องไปดูนะครับ ในบ้านโนนสะอาด นะครับ หมดแล้วพี่น้องหมดแล้ว ถอนแล้ว อึกอึกอึก <laughs> เป็นเครื่องอะไรไม่รู้นะ แต่ดูแล้วไม่แรงเลยนะครับ รถคันนี้ ดูสิควันนะ ดูควันดูควัน <laughs> เมื่อกี้ควันเยอะกว่านี้นะ ผมลุ้นอยู่ หยุดแล้วครับ ถอนแล้ว อึกแล้ว ออกหน้าออกหลังเลยควัน <laughs> ลุ้นครับ ลุ้นลุ้น ข้างทาง ไม่พี่น้องหม้อท่านนี่ก็จะขึ้นมาไหว <laughs> โอ้ มันเครื่องจากแรงพวกนี้ครับ อันผู้ใดเขามาแล้วก็ฝากกัน กดไลค์อันฝากกดติดตามในเด้อครับเด้อผู้ใดบ่ทันได้กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ถามไถ่กันแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันได้ครับผม ติชมกันเข้ามาได้ครับ อึบอึบอึบ อึบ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  อึบ จะรอดไหมนี่ จะรอดหรือไม่รอด ไป อืม เอาไปรถปูน โอ้คือแยกแห้งแต่ <laughs> คือแยกลบเขาแห้งถาม <laughs> ผู้ใดมาตอด พ่วงไว้นี่ ขึ้นเนินครับขึ้นเนิน เนินบ่สูงเลยพี่น้องเนิน <laughs> ต่ำๆหนึ่ง <laughs> ก็เหลือตัวรถเทรลเลอร์ โอ้ย ใช่ละ ไปเดี๋ยวพาไปดูสิข้างหน้ายังไงมันรุ่นไหนนี่ ผมข้องใจ โอ้ อีซูครับ อีซูเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่พี่เจ้าเห็นไป นั่นรุ่นนั่น <laughs> น่าจะเป็นเครื่องร้อยเจ็ดห้านะผมว่า แล้วเขาตีโค้งครับ โอ้กิ่งไม้ครับ ไปแล้วไปครับเราตามเขาไป ถึงแล้วครับหน้างานป่าอ้อยยี่ใส่เสียหน้างาน ยางรู้ไปใส่ อีกไกลปะ
แล้วนั่นนะ นี่มองรถขาวจอดน่ะ
ยางรัดไปนี่เดี๋ยว
เออ
นี่ไปน้ำนี่
ไปนี่แล้วไปนี่
มันเป็นไหนคือขึ้นหม้อคือยังรุ่นมาหัน เครื่องยางแรงเลยนี่ เครื่องยางแรงเหรอ <laughs> ไปครับเอารถแมคโครลงก่อน ลงไปที่เรียบร้อยครับ อยู่บ้านเจ้าของรถบอกว่าแกวันโวเตี๋ยไม่รู้วัน
โบครับ
วันโว ตัวไหนตัวแรกมันเตี๋ย
ตัวไหนพวกผม
เตี๋ย บ้านเขาไม่แซน
นี่ครับลาดดอกผมไม่ต้องแว่นนะครับจาก
เตี๋ย ขันขันเคยไปกุยจักอยู่ หูยักกันบ้าน
จักครับ
เตี๋ย
ก็จักผม เอาเบอร์ให้ได้หรือครับ
โอ้เราเบิ่มตัวเตี๋ย
ครับผมล่ะครับเบอร์ครับ มีคันเดียวเหรอครับรถ
เตี๋ย ย้ายรถมาถึงยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ พี่น้อง มาหอดอัดจระบี ฝนกับมาเลยครับ หนางานป้าไว้ ปัดน้ำฝน กับว่าปัดหรอก นะครับฝนแรงมากเลย ดูโน่น โอ้ เดี๋ยวฝนหยุดตกเจอกันครับ ฝนเนี่ยจะมาพร้อมกับรถแมคโคร ถ้าแมคโครลงหน้างานปุ๊บฝนมาปั๊บเลย นะครับ เป็นเรื่องธรรมชาติ อ๋อพี่น้องหลังจากฝนตกครับ แต่ว่าเป็นวันต่อมาครับอีกเช้าวันหนึ่ง วันนั้นย้ายรถมาเฉยๆครับแล้วฝนก็ตกเราก็ไม่ได้ทำอะไร วันนี้เราจะลุยงานนะครับ นี่นะครับ แนวปักหลัก จะว่าเป็นรูปอีหยังดอกพี่น้องเพราะว่าเป็นรูปบักทั่วหน่อยอีกแล้ว ขุดสระใหม่กับสระ เก่าโอ้ยพระเจ้า อันนี้ใส่จะวางท่อนะผมดูท่าทาง ฝั่งนี้กับสระเก่า แต่ว่าอันนี้สิดูสิคนละฝากฝั่งเลย อืม ป่าอ้อยครับ เราจะทำลายป่าอ้อย โคกหนองนา นะครับพื้นที่ ใช่ละอีกหนองหนึ่ง พูดครับหนองหนึ่ง ไม่ปักไปดูกัน โคกหนองนานี้ต้องมีสองหนองแล้วก็คลองไส้ไก่ มาหากันบ่สัน เดี๋ยวเห็นว่าพี่น้อง เนี่ยครับลักไม้ไผ่ สระมันจะเป็นกลมๆครับ มันเป็นโค้งๆ สายขวาปลาอ้อยครับ ปลาอ้อยหน่อยพันปลาอ้อย นะครับพื้นที่ไร่หนึ่ง เป็นว่า ไป ลุยงานกันครับ เราจะเนรมิตมันเป็นยังไง หน้างานก็จะประมาณนี้แหละ มันจะออกมาได้ ยังไงรูปแบบไหนครับ แต่ละหน้างานจะไม่เหมือนกันครับแก้ปัญหาเอา ไม่ ก็ยังมีรถกาโลมาอย่างพี่น้อง กาโลก็มา พออยู่กลางทงก็ยังมีกาโลมาอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมจะหาคลิปดีๆมาให้พี่น้องได้รับชมนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับจุงกะจุงกะเมียนประ ร่ำรวยกันทุกคนนะครับ บ๊ายบาย